สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดลัฏฐิวัน สวนตาลหนุ่มอินเดียครับ ก่อนถึงกรุงราชคฤห์ สถานที่แห่งนี้ ในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จมาประทับอยู่ที่นี่ ก่อนที่จะเสด็จเข้าไป ในเมืองราชคฤห์พระเจ้าพิมพิสาร ทรงได้ยิน พระกิตติศัพท์ของพระองค์ว่าแสดงธรรมงดงามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด ไม่มีสมณะใดเสมอเหมือน จึงพร้อมด้วยคหบดี มหาเศรษฐีต่างๆมาฟังธรรมเป็นจำนวนมาก ตามตำราเล่าไว้ว่าสิบสองณหุด หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คนเลยทีเดียวณสถานที่ตรงนี้ครับ สวนตาลหนุ่ม นี่ครับ ลัฏฐิวัน ดินแดนในตำนานพระพุทธศาสนา อยู่กลางทุ่ง ก่อนไปถึงเมืองกรุงราชคฤห์ วันนี้มีเด็กๆนะครับ ตาม ธรรมชาตินะครับเวลาที่มีนักท่องเที่ยวหรือผู้มาเยือนเขาก็จะวิ่งมาเป็นเรียกว่าเป็นหมู่บ้านเลยนะฮะ นู่นนะครับ วิ่งมากันทั้งหมู่บ้านเลยมาเพื่อที่จะได้มาทักทายมหาราชามหาราณี ดูสิครับ เป็นธรรมชาติเกือบทุกๆที่ของ เมืองอินเดียนะฮะ นี่ก็เป็นวัดไทยอีกแห่งหนึ่งเรียกว่า วัดลัฏฐิวันสวนตาลหนุ่ม อินเดียครับ นำบรรยากาศมาฝากทุกๆท่านนะครับเอามาอีกแล้วครับ วิ่งมาเยอะเลยครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้พระเจ้าพิมพิสารได้เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพระองค์เป็นอย่างยิ่งจึงสร้างวัดเวฬุวันถวาย เป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนาครับ สวัสดีครับ โอ้โหดูสิมารุมมาล้อมกันเต็มไปหมดเลยครับ ขอทางหน่อยครับ กุมารกุมารีทั้งหลาย ต้องหลบเข้ามาในวัดนะครับ bye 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 bye
เขารวมตัวกันได้เร็วนะ
เร็วมากเลยครับ
เขาพอไปเมื่อกี้นาทีเขารวมกันเป็น